ลิเวอร์พูลครองบอลอยู่วันนี้เนี่ยไม่มีจอร์จินโญ่หรือโควาซิชเนี่ยเป็นตัวจริงเลยแต่ว่ากองหน้ายังเป็นสำรอง
อ่ะโลครับสวัสดีครับ ชิงชนะเลิศ FA ครับนะปี 2021 ถึง
นะครับ ก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเลือกตามข่าวลือครับยากิมะคงจะไม่ได้ลงสนามนะเชลซี
2022 เป็นรอบชิงชนะเลิศนะ เชลซีปะทะ
ของปกติ
ลิเวอร์พูลนะ เจอที่สนามกลางนะเวมบลีย์มั้งรู้สึก
ใช่ไหม อ่ะ
แล้วก็
เวลา
เกมตอนนี้เริ่มแล้วกันนี้ก็เลยมาทำ
1 นาทีกับนั่นแหละครับ
reaction นะว่า
11 กับ 12 นะครับผมเวลาที่ผมดูอยู่เผื่อใครดูอยู่เราจะได้อ่านเวลาให้ตรงกัน
เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็ เชียร์นะก็ตามเสื้อเลยนะเชียร์ลิเวอร์พูล
เร็วกว่า ให้พอสถ้าที่คุณดูอยู่เร็วกว่าแล้วมันเป็นเวลา
ปีนี้ลิเวอร์พูลได้แชมป์หนึ่งแชมป์แล้วนะ
โอเค
โดยมีลุ้นทั้งหมด 4 แชมป์แต่คิดว่าพรีเมียร์
ถ้าสมมติว่าคุณเร็วกว่า หยุดก่อนปุ๊บ
น่าจะยากสุดน่าจะไม่ได้
พอผมวิ่งเป็น1 นาที 30ถ้าเวลาผมหยุดปุ๊บ
แต่เราเข้าชิงมาแล้วทั้งหมด 3ถ้วยเลย
ดูแบบ
ถ้วยแรกได้มาแล้วเป็น ลีคัพ อะไรเรียกไงคาราบาวครับ นี่ก็น่าจะเป็น
รอจังหวะ รอจินโญ่
FA ครับ เสร็จแล้วก็เตะพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้าย แต่แล้วเตะพรีเมียร์ลีกเพื่อไปชิงกับ ลุ้นกับแมนซีแต่แมนซีน่าจะได้พรีเมียร์ไป แต่เพียงว่าเรายังมีหวังเล็กๆ แล้ว นัดชิง rematch
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม
ระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเจอ
ก็คือว่า
เสาร์หน้ามั้งรู้สึกก็คือเรา
ครับพอเวลามีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้เสาร์หน้าก็อีกเสาร์หนึ่งผมจำไม่ได้วันที่ 22อ่ะวันนี้วันที่14น่าจะเสาร์
ก็จะติดขัด นะครับ ไปนะ
หน้ามั้งอีกเสาร์หนึ่งจำไม่ได้นะ งั้นแต่วันนี้เรามานัดทำนัดชิงก่อนนัดชิง
เริ่มทำอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไร
นี่ก็เป็นปี 2022 เวลา
ตื่นเต้นเกิดขึ้นรอสักครู่เดียวครับ
4 ทุ่ม 40โอเคลิเวอร์พูลเตะแล้วนะ อันนี้แต่เราไม่ได้ดูสดจะซื้อแพ็กเกจใช่ไหมก็ตังค์ก็ไม่มีก็เพิ่งเริ่มทำเลยมานั่งทำขำๆก่อน
แล้ว
ว่ามาเชียร์ลิเวอร์พูล
กำลังจะแก้แล้ว
แล้วยังไง ตอนนี้นะเริ่มแล้ว2 นาทีลิเวอร์พูลมีคน รายชื่อนะมีโกเบอริสัน
เพราะวันนี้ตัวจริงผมว่าก็
กองหลังเป็นโรเบอร์สันฟานไดโคนาเต้
คือทางฝั่งเชลซีก็น่าจะพอใจนะเพราะว่า
อาโนนเทนอาโนนกองกลางมีเฮนเดอร์สัน
พูลิซิชกลับมาได้ก็ ตามคาดนะครับคือตัวรุกอย่างพูลิซิชพักหลังเขาก็ลงตัวจริงใช่ไหมแล้วก็
อาคันทาร่า เตโก้ เคตา
มันจะมี 2ครั้งล่าสุดที่เชลซีเจอลิเวอร์พูลนะพูลิซิชก็เป็นตัวจริงมาตลอดนะครับ
กองหน้าดีอาร์ตมาเน่ซาร่าคือน่าจะเป็นชุด full ของลิเวอร์พูลตอนนี้นะ
อาจจะมีสเปคบางอย่างที่
ส่วนของเชลซีก็คือมีเมนดี้
ก็มองว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้แหละเหมาะกับการเจอ
ของลิเวอร์พูลตอนนี้ฟาบินโยเป็นกองกลางหลักของลิเวอร์พูลเจ็บ
คริสเตียนพูลิซิชนะครับ
นัดที่แล้วคือแบบเจ็บได้ถูกจังหวะมากเลยก็
ลิเวอร์พูลนี่ดีอาร์ส ลงตัวจริงนะวันนี้3 3 ซาลามาเน่ดีอาร์สนะครับตอนนี้3 นาที
นัดนี้ไม่ลงไม่เป็นไรไม่ได้ FA ก็ขอได้ยูฟ่า
นะ ก็เป็นเชลซีครับครองบอลอยู่ย้อนเมนดี้
ถ้าเก็บแล้วเจ็บแล้วไปฟิตทันยูฟ่านะถือว่าโอเค ส่วนของเชลซีมีโกเมนดี้
ลูกนี้เปิด จังหวะเลยครับลูกนี้ซาร่าขึ้นมาเอาตัดได้ครับลิเวอร์พูลมาเน่
กองหลังเป็นใครนะ
ไหลมาดีอาร์ซ้ายแดดแรงเหลือเกินแล้วยิงเอ้าโอ้โหบอลผ่านปากประตูครับลูกนี้
คา ราบอง แล้วก็เทโก้ลูดิเกอร์แล้วก็ลีเจมกองกลางโควาซิช
แล้วกลิ้งมาที่มือเทรนต์อาร์เนครับเป็นเกมบุกของลิเวอร์พูล เทรนต์โยกเข้าซ้ายเปิดไม่ได้โทษได้หมด
เอาโควาซิชไม่เจ็บเหรอตอนแรกบอกว่าเจ็บ มีจอร์จินโย
ไปเปิดแล้วก็โดนซาร่า
อลองโซ เมสันเมาส์ปูลิสิกโหมาฟูเหมือนกันเลยกองหน้าเล่นคนเดียวเป็นลูกากู คายฮาเวิร์ดไม่ได้ลงเหรอ ไอ้แล้วชุดสำรองเป็นอะไรอะ เคป้าแอฟริกากองเต้ โอวันเวนเนอร์เรนเนอร์ ลอฟตาชีก ไนเกล บาร์คลีย์ซีเย็ก แอฟรูต้า เอาไอ้คายฮาเวิร์ดไม่มีอยู่ๆไม่มีรายชื่อนี่งงนะส่วนของ ตัวสำรองลิเวอร์พูลนะ เคเลเฮอร์มินเนอร์โฟมิโนโกเมสโจนโจต้าชิมิการ์ดโอริกี้มาติบโอ้สำรองเยอะนะ ก็อันนี้แข่งแล้ว4 นาทีตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะเซนเลยก็นั่งฟังอยู่
สกอร์เพียงสำรองดูนะครับ
เกมยัง หมุนไปหมุนมา
ลิเวอร์พูลมาอีกแล้วครับหลุยส์ดิอาซตรงกลางครับได้บอล
ตอนนี้ลิเวอร์พูลบุกใช่ไหมบุก ผมก็ไม่ได้ดูหรอกดูภาคอีกทีนะผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นไง
ที่ดูยากๆฟังผมด้วยกันมาครับมาเน่มาอีกแล้วไหลซ้ายให้หลุยส์ดิอาซในเขตโทษลุยมาลูกนี้หักกลับมาแล้วโอ้โหมันย้อนหลังทั้งมาเน่
โอ้ เฮียหลุยส์ดิอาร์ต หลุยส์ดิอาร์ตบุกเข้ามานะแล้วก็ สาดมาแต่ว่า ย้อนหลังมาเน่
แต่ต้องระวังครับ
เชี่ยแล้วเนี่ย
สองรอบแล้วนะโดนลุยมาถึงกรอบ
ลิเวอร์พูลมีบุกมา กดดัน วับไปวับมาแต่ยังไม่เข้านะ
แล้วได้บอลอีกแล้วครับตรงกลางเทรนต์ปาดใส่ก้อยซ้ายมาอีกแล้วครับหลุยส์ดิอาซ
หลุยส์ดิอาร์ต
หลุดครับ
หลุดยังไง
ยิงโอ้เมนดี้เซฟ
เมนดี้เซฟ
ไม่ได้ซ้ำครับ
โอ้โห
อีกหนึ่งทีครับง้างแล้วยิงด้วยนาบี้ไม่ตรง
โอ้ยเห็น เหมือนหลุดนะ ยังไงวะ
ใส่ก้อยทีเดียวครับหลุยส์ดิอาซหลุดด้านซ้ายครับ
หลุยส์ดิอาร์ตหลุดแต่ว่ายิงไม่เข้าเฮีย
ที่3นะครับ
เมนดี้เซฟแล้วนะกี้จะว่าหลุดเหมือนลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยหลุดไปแล้วและเมนดี้เซฟเมนดี้เซฟเย็ดลูได้เดี่ยวนะครับดิอาร์ตได้เดี่ยวกับเมนดี้เซฟ
เจ็บครับหน้า
เอ้า เตโก้เจ็บ ฝั่งของเชลซีกองหลังนะ ไอเซฮาบราซิลอะอยู่เจ็บ นึกว่าของลิเวอร์พูล
อาร์สมาอีกแล้วซ้ายในกรอบ
ดิอาร์ตบุก
เข้าขวาแล้วแหม่ยิงไปติดครับ
ยิงติด ลิเวอร์พูลได้ทุ่มลิเวอร์พูลได้ทุ่ม บุกก็ยิงไม่ได้นะใช่ว่าจะไม่โดนลงโทษนะเชลซีบุกแล้ว
คริสเตียนพูลิซิชครับปริ้นอ้าวเฮ้ยผู้สุดท้ายหลุดมาถึงพูลิซิชยิงเฉียวเสาครับ
เอาละเชลซีจะได้เชลซีบุกแล้ว เชลซีเริ่มบุกแล้วนะคาฮาเวิร์ดน่ากลัวตาลูกูก็น่ากลัวตาลูกูวิ่งแล้วมันมีหมด แต่กองหน้าก็ยังมีวันเนอร์ แต่วันเนอร์มันสายคิวมันไม่ได้ใส่เวิร์ดสายสร้างสรรค์
ขวามาครับเมสันเมาส์เมสันเมาส์พื้นที่มี เรียกมาพูลิสิตยิงเฮ้ยโอ้โห ผ่านเสาไปนิดเดียวครับเกือบได้ประตูครับเชลซีลูกนี้
โอ้ ย ลิเวอร์พูลเกือบโดนครับ
โอ้ยนิดเดียวหน้าเขตโทษเก็บบอลได้
ลิเวอร์พูลไป
จังหวะจะตีแล้วโดนแย่งประตูแล้วเชลซีครับถูกแกะ
ลิเวอร์พูล
pressing ลิเวอร์พูลมาได้โอ้ยพื้นที่เปิดเลยครับซ้ายก็มียังไงพูลิสิตหน้าเขตโทษพูลิสิตจี้มาพูลิสิตไหลซ้ายจอจับยาวแล้วยิงโอ้โห จังหวะจับยาวไปนิดเดียวครับโอกาสทองอีกครั้งครับมาคอสอลอนโซน่าเสียดายครับหลุดจากกรอบเด็กๆแล้วครับเมื่อกี้หน้าประตูเลย
เชลซีได้มาบุกลิเวอร์พูลเลยครับ เชลซีได้มาบุกอีกแล้วเกือบโดนนะครับ
เกือบโดนครับโอ้ทำไปทำมาเชลซีมาเรื่อยๆเหมือนกันใน
ฮ
โอ้ยอลิสันเจ็บครับ
ะอลิซอนเจ็บ
ใช่
ลิเวอร์พูลอลิซอนเจ็บเหรอชิบหายดิ
ที่ ขวางลูกยิงของมาคอสอลอนโซเนี่ยเหมือนกับแบบ ด้วยความที่มันมีตามน้ำครับขาก็เลยมีปะทะกันซะหน่อยครับ โอ้โหดูดิ
เขามีเจ็บหน่อยนะแต่ตอนนี้เหมือนลงเล่นได้นะขออย่าให้เป็นเลยนะตัวหลักๆ
ไอ้เหี้ยซาร่าเจ็บอีกอะไรวะ
เอา ซาร่าเจ็บ
โอ้ย
เหี้ย
โอ้โห
ออกมาซาร่าเจ็บอีก ปฐมพยาบาลอลิซอนเสร็จซาร่านั่งต่อ กูเวอะไรเหี้ย
เปลี่ยนเลยครับโชต้าครับโอ้โห ซาร่าครับไม่ไหวครับอย่างนี้
เดี๋ยวลิเวอร์พูลตอนนี้นั่งงง ตอนนี้เชลซีบุกเชลซีบุก
ช็อตนี้สู้กันมาซ้ายโรเบิร์ตสันเปิดมาในเขตเสาแล้วโอ้โห ดีดตัดหน้าผู้รักษาประตูได้แล้วครับโชต้าแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหโอกาสที่ได้ลุ้นของลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลได้ลุ้นบ้างครับ
เกิดขึ้นจากการโคซิชไปเสียบอลกลางสนามนะครับ
เชลซีตอนนี้บุกเราก็ยับเหมือนกัน
สิจ่ายลอดขามาถึงจอจินโญ่จ่ายตัดซ้ายด้วยครับลูกกากูผู้ข้ามคาน โอ้โหไหลทางช่องมาแล้วมันเข้าซ้ายนะครับ
เชลซีมาอีกแล้วยิงข้ามคานผัดกันยิงลิเวอร์พูลกับลิเวอร์พูลเชลซีผัดกันยิงเลย
เข้าซ้ายนี่ไม่ใช่นักมวยนะครับผมหมายถึงเข้าเท้า
พูสู้เขาลิเวอร์พูล
จะดี
สู้เขาลิเวอร์พูลสู้เขาลิเวอร์พูลสู้เขา
ครึ่งแรกคุณผู้ชมฮะ
จบครึ่งแรกนะครับ สูสีครับผัดกันบุกผัดกันยิงมีโอกาสทั้งคู่
ให้หยุดเวลา
แล้วก็ลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บนะครับ2ตัวมีอาริซอนครับมีเจ็บนิดหน่อย
จบครึ่งแรก 0-0ครับ คู่มือนะ
ยังไปกันได้นะแต่ซาร่านี่
ครับ
อยู่หน้าลงไปนั่งน่าจะมีปัญหาก็เลยเฟดตัวเองออกก่อนก็น่าไปใช้การทีนะว่าจะทัน
ว่าอาการบาดเจ็บ
นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมนะ
ซาร่า เรื่องที่
ก็มาลุ้นกันครับโอเคครับวันนี้เริ่มครึ่งหลังนะ เชลซี ลิเวอร์พูลท้าเชลซีนัดชิงฟีฟ่าปี 2022 นะ เริ่มครึ่งหลังแล้วตอนนี้ก็
เปลี่ยนตัวในครึ่งหลัง
มาลุ้นกันต่อนะ รู้สึกว่าเชลซีก็ลิเวอร์พูลก็คือผัดกันบุกอะ ใครยิงก่อนก็คือได้เปรียบแน่นอน
ด้วย บอลถ้วยเปลี่ยนใน5 คนนะ
แล้วก็มาลุ้นเอาแต่ถ้วยนี้ถ้ามันสืบความสามารถไม่ได้คิดว่าไม่เป็นไรนะแต่คิดว่ายูฟ่าเนี่ยน่าจะหวังเยอะแต่ว่ารู้สึกครึ่งแรกซาร่าเจ็บไปแล้ว ก็ลุ้นว่าซาร่าจะหายทันไหม
เราไม่มีภาพดูนะเปิดกล้องคือเปิดผมนะไม่ได้เปิดบอลใครเราดูบอลไม่มีนะครับ
ก็ต้องลุ้น ซาร่าเหมือนว่ารอนัดชิงอะไรมาก็
ครึ่งด้วย
ดันมาเจ็บ
เกตบุกลิเวอร์พูล
คงจะเสียใจอะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่เป็นไรยังขอให้หายทันนัดชิงแล้วกันเพราะนี่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เอาพี่ผมนะ อย่างไรก็2ถ้วยดับเบิลแชมป์ก็โอเคอะไรก็ได้ถ้าได้นี่ แต่ใจอยากได้ยูฟ่ามากกว่าฟีฟ่าก็สู้เต็มที่ถ้าไม่ไหวก็คือไม่ไหว แต่ถ้าเป็นยูฟ่าก็เอาให้ตายไปข้างหนึ่ง
เขตโทษไหลขวามาให้กับคริสแยมตบเข้ากลางแล้วโอ้โหเกือบโดนยิงครับเซฟสกัดไม่ได้
เชลซีมาเหมือนกันโอ้ยเหี้ยเชลซีช่วงนี้เชลซีบุกนะ ลิเวอร์สู้สู้
ครับนาบีเกต้าได้บอลออกขวามาโชตาได้ยิงโอ้โหผ่านเสาครับลูกนี้ยิงด้วยขวาครับในกรอบเขตโทษฝั่งขวา บอลผ่านเสาสองออกไปไม่ไกลครับ
เฉียวไปเฉียวมาเฮียลิเวอร์ได้ยิงก็เฉียวก็
หลังเตะมุมอีกครั้งของ
นี่พวกที่เตะมุมครั้งหนึ่งโหโคตรนัว โอ้ยเครียด
เปลี่ยนชุดครับเอ็นโกโลกองเต้ครับ
เชี่ยเชลซีจะเปลี่ยนกองเต้ลง
ออกขวาไปพื้นที่มีให้เปิดแล้วครับแล้วยัดมาเลยลูกนี้ก็เข้าสองเลยครับ
ช่วงนี้ลิเวอร์ช่วงนี้ลิเวอร์ได้บุกนะ
ขวาครับลูกกองเต้ครับเปลี่ยนแล้วครับเชลซี
โอ้เชลซีเปลี่ยนกองเต้ลงมานะครับนาทีที่65ลิเวอร์น่าขยับ70แบบว่าคิดว่าต้อง เลยช่วงทดเอาตรงเลยช่วงทดไปเลย
มันยังเท่า
ถ้าเสมอในเวลาลิเวอร์เสียเปรียบเพราะว่าลิเวอร์ยังเหลือแข่งเยอะ
ขึ้นเรื่อยๆนะ
แล้วก็มาจะมีสิทธิ์ทำให้นักโตล้า ถึงจะขั้นบาดเจ็บเนี่ย น่าจะแพ้ชนะกันเลยนะ90นาทีคิดว่าถ้าไม่เชลซีถ้าบุกมาอาจจะได้ ช่วงท้ายเกมนะ นอกจากถ้าครอปสั่งเบรกแล้วก็เปลี่ยนตัวสู้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับเชลซี2 สองลูกยังจ่ายคืนมาได้
ลุ้น
แล้วให้เตียโก้ซ้าย
โอ้ยเครียด
มาแล้วครับเตียโก้แทงมาถึงหลุยส์ดิอาซเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับข้ามคานออกไปครับหลุยส์ดิอาซ
เหี้ย เฮ้ย แม่เอาแล้วเว้ย
นะครับ เยอะเท่ากันเยอะส่วนดิอาซนี่ยิงครั้งที่4
เครียด แม่งสูสีเหี้ยเหมือนลิเวอร์เชลซีผัดกันบุกผัดกันรับถ้าลิเวอร์บุกช่วงหนึ่งเชลซีก็จะบุกอีกช่วงหนึ่ง เหมือนผัดแลกกันเลยแล้วคราวนี้ก็วัดเกมลุกแล้ววัดเกมรับ
บอลครอสไปซ้ายสุดแม่นยำครับเชลซีได้บุกเลยครับไหลมาซ้ายหน้ากรอบเขตโทษ
เชลซีบุกอีกแล้ว ช่วงเชลซีบุกช่วงนี้
แต่ว่า ครับจังหวะพลิกแล้วจ่ายไปติดนะครับ แล้วโอ้โหลิเวอร์พูลจะสวนเตียโก้20 นาทีสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะ
เข้า20นาทีสุดท้ายแล้วนะ จะต่อเวลาหรือเปล่าก็ว่ากัน
มาเน่ครับจังหวะวิ่งคู่มามีมือไปสะบัดใส่หน้า
ลิเวอร์เหมือนจะเอามินเนอร์ลง
สนามได้บุกเลยครับเชลซีจังหวะนี้ปัก
เชลซีบุกมาอีกแล้ว
แทงมากองเต้
ลิเวอร์พูลสวน
แล้วแทงทะลุช่องกลางลูกเมนดี้อ่านเกมอยู่แล้ว
ยังไง เมนดี้มาตัดโอ้โห
โอ้เห็นหลุยครับเจมิลเนอร์กำลังจะลงนะครับตอนนี้ถ้าบอลตายนี่ เปลี่ยนตัวครับแต่ว่ายังเล่นอยู่และแค่เปลี่ยนตัวครับฝั่ง
มินเนอร์แทนใครครับตอนนี้มินเนอร์ลงมาแล้ว
นะครับ
โอ้โหว่าแล้วแทนเกต้า
ก็เปลี่ยนตัวคนที่ 2ของลิเวอร์พูล
มินเนอร์แทนเกต้า
แก้เกมเรียบร้อยหน้ากรอบเขตโทษไหลซ้ายอันตรายอันตรายในเขตโทษโอ้เทนครับวิ่งมาข้างหลังแต่ว่าสกัดเอาไว้ได้นิดเดียวนี้
เชลซีมาอีกแล้ว เครียดเฮียโอ้ยเครียด
กลางสนามเตียโก้จับยาวไปเสียบอลกลางสนามครับเตียโก้ขวาวิ่งไปแล้ว
ลิเวอร์เสียบอล
ช็อตนี้
ยังไง
มาที่กองเต้ครับ กองเต้ออกซ้ายมาโรเมลูลูกากูเข้าซ้ายด้วยครับปาดเข้ากลางมาแล้วฟานไดสกัดออกข้างไปโอ้โห
ฝ่ายใจสกัดออกได้
9 นาทีท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะโอ้โหใครพลาดตอนนี้เป็นเรื่องครับฝากเข้ากลางลูกนี้เอ้าลึกมาเป็นมาที่โชต้าขวามีวิ่งให้มาเน่มาเน่ฝากไปหลุยดีอาร์ยิงแล้วโอ้ยเสาเหลี่ยมนอกหรือเปล่าครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับ
เหลือ 9 นาที ดิอาร์ โอ้ ดิอาร์ยิงชนเสา
โอ้โห
เฮีย
เกือบพลาดประตูครับหลุยดีอาร์ เปิดไปขวาสุดลูกนี้เอาบอลลงได้แล้วเปิดมาซ้ายยิงชนเสาอีกแล้วโอ้ จอดจ่อดูโรบสันครับชนเสาครับลูกนี้
ลิเวอร์ชนเสาสองลูกติด เวรแล้ว ดวงไม่มี
จอ
โอ้
ครับชนเสาครับลิเวอร์พูล 2เสาติดๆครับไม่ได้2เสา
จอยิงชนเสา ลิเวอร์บุกมา2ครั้งครับก่อนหมดเวลา
2เสาใน 6 เดือน
ยิงชน2เสา2ครั้ง2เสาหลุยส์ดิอาร์ตกับ แอนดรูโรเบอร์สัน
เปลี่ยนตัวแค่ลิเวอร์พูล
ฮาคิมซีเยกลงนะเชลซี
มาพักเรียบร้อย
ก่อนหมดเวลาเอาลูกากูออกเยี่ย
เป็นฮาคิมซีเยกนะครับผมลงสนามมาแทนครับ
เยกก็ยิงใช้ได้นะ
ผู้วานก็วิ่งดีครับ
โอ้ย ตอนนี้บุกกันไปบุกกันมา
ใจได้เสมอครับ
นาที88
เชลซีสวนไม่ได้ครับ
เครียดด้วย
โอ้ยบอลเปิดเชล
สู้เขาลิเวอร์
เก็บบอลได้แล้วดีอาร์สพาบอลลุยมาซ้ายครับท้ายเกมดีอาร์สได้บอลปั่นลูกนี้มันโค้งไม่พอครับ
เมื่อยหลังเลย ท้ายเกม โอ้ยทด3นาทีเลย
เชลซีเอาไม่อยู่
จะหมดเวลาแล้วนะ หมดเวลาภายในเวลารอต่อเวลาเหลืออีกประมาณนาทีหนึ่งโอ้ยกู
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมไปใครหิวไปต้มมาม่านะ
เรียบร้อยครับเสมอ ในเวลา 0-0
ยาว ยาววันนี้ยาว
ลิเวอร์เสียเปรียบ
ต่อเวลาพิเศษครับ
อาจจะต้องทิ้งลีกถ้าจะเอาแชมป์นี่ ตอนนี้เริ่ม ต่อเวลาครึ่งหลังแล้วนะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์คือลิเวอร์พูลตามที่ผมคิดไว้มันต้องมีเปลี่ยนแปลงว่า มันต้องเลือกว่าเอาทั้งพรีเมียร์ทั้ง ยูฟ่าแล้วก็ FA ผมคิดว่าถ้า90นาทีลิเวอร์พูลใส่เต็มแน่ทั้งหมด90นาทีคือเขาเนี้ยลุ้นดวงคือ
ครับบอลเข้าทางเอนโดกระดกมาให้กับมาเน่เจอสวนครับ
ลิเวอร์พูลเปลี่ยนฟานไดนะครับกองหลังตัวหลักออกเอามาติดลงมาแทนนะครับก็คือตอนนี้ก็คือ
ตลอด90 นาทีไหวหรือเปล่าเปลี่ยนต่อ
ลิเวอร์พูลตอนนี้คือเอาเท่าที่ไหวครับเพราะ เขาคงคิดแล้วว่าเริ่มมีการบาดเจ็บตัวหลักเริ่มมีการบาดเจ็บเข้ามาเล่นทั้ง
แนวรุกลิเวอร์พูลวันนี้ยังมีโรนัลโด หรือว่า เชลซีลูกนี้ลุยมาแล้ว
ฟาบินโญ่ทั้งซาร่าทั้ง
สกัดได้ครับ เกมรับที่ไม่มีฝันไดครับลิเวอร์พูล
อลิซอนเรื่องอะไรเงี้ยเริ่มมีอาการเขาก็เลยคิดว่าน่าจะต้องพักตัวที่สำคัญที่สุด
แต่ ล้นเองครับเข้าทางเชลซีอีกครั้งหนึ่ง
เป็นผมตามที่คิดไว้ว่า อาจจะไม่ได้ถึงกับทิ้งแต่คือเราเล่น
ซ้ายสุดมาครอส
ดีที่สุดเท่าที่เรามีก็คือต้องยอมเปลี่ยนฟานไดออกแล้วก็เอาให้อยู่ใน30นาทีนี้นะครับ ก็ลุ้นกันคิดว่าน่าลุ้นถึงจุดโทษแล้วก็ว่าอีกทีได้ไม่ได้คือไม่เป็นไรแต่ยูฟ่าคิดว่าต้อง เตะกันตายแน่นอน <laughs> ผมว่าต้องจัดเต็มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนเพราะ ข่าวแว่วมาว่าซาร่าแค่เจ็บอาจจะมีการแป๊บๆขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าสามารถเล่นต่อได้แต่ว่าหน่วยแพทย์ของลิเวอร์พูลคือไม่ยอมให้เล่นคือต้องปล่อยไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดอาการออกอาการมาอีกเนี่ยคือไม่ดีกับลิเวอร์พูลก็ถ้า แมตช์นี้ เชลซีได้ก็ถือว่ายินดีด้วยครับก็ถือว่าเรามัน หลายถ้วยจัดนะครับเข้าใจว่าเนี่ยเราเอาที่ด้วยแต่เรามุ่งแน่ๆผมมั่นใจมุ่งแน่ๆยูฟ่ากับพรีเมียร์คือเราไม่ทัน อาจจะไม่ทัน แมนซิตี้แต่เรานัดที่เหลือเราต้องชนะไว้ก่อนยังไงก็ได้ไม่เป็นไรเราคือเราทำตามหน้าที่ แต่ว่าที่เหลือเนี่ย ก็ว่า FA คือเราเข้าชิงแล้ว ถ้าเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้เราเสียตัวด้วยแล้วเราต้องเสียตัวหลักด้วยนี่คือไม่ใช่เรื่องดี
ต่อเวลาพิเศษเริ่มมานี่แววจุดโทษแม่งมา
ฉะนั้นคือต่อเวลาพิเศษเนี่ยคือเราเอาเท่าที่ไหว เราเท่าที่สู้ได้ตอนนี้ก็คือโอเคผมคิดว่าคล็อปคิดถูกนะ ผมก็คิดไปแล้วว่าทั้งหมด90นาทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้ก็คือเราต้องมียอมอะไรสักอย่างคิดว่าคล็อปยอมแล้ว ว่าเนี่ยเราลงได้เท่านี้ความสามารถของนักเตะได้เท่านี้ ถ้าเราฝืนบอกว่าเราจะเอาถ้วยนี้ถ้วยนั้นด้วยแล้วเกิดเจ็บขึ้นมาฟานไดเจ็บนี่คือจบเลย ก็คือคิดว่านัดต่อไปในพรีเมียร์อาจจะเป็น rotation แบบยกใหญ่ พักตัวหลักดิอาร์น่าจะพักเลย น่าจะ full team ลิเวอร์น่าจะเป็น full team นัดสุดท้ายของพรีเมียร์
เชลซีซ้าย
เชลซีบุก
จังหวะ น่าจะปาดเหมือนกันนะครับลูก
ช่วงนี้คิดว่าเชลซีน่าจะบุกลิเวอร์ยับ
ครับเลือกที่จะไปแตะหนีเจลมาติกครับช็อตนี้หลุยส์ดีอาร์สบอกกูอีกแล้วเหรอต้องวิ่งอีกแล้วดีอาร์สได้บอลฝั่งขวา
ภาวนาเดี๋ยวอย่าให้ดิอาร์เจ็บ
เห็นเพื่อนได้ไหมจี้มาเจอกับกองเต้หลุยส์ดีอาร์สกองเต้ is a กองเต้จริงๆครับจิ้มบอลจากเท้าหลุยส์ดีอาร์สได้ครับโอ้โห
ตอนนี้ลิเวอร์เงียบเลย
ลิเวอร์พูลครับจะเปลี่ยนตัวคนที่4ครับ
<laughs> เด็กลิเวอร์ตอนนี้น่าจะได้กันเงียบหลังจากฟานไดออกแล้ว
หลุยส์ดีอาร์สไม่ว่าเกมนี้เริ่ม
เวอร์มิโน่ลง
พอไม่มีซาร่าความ
คิดว่าไปแล้วดีอาร์อย่าให้เจ็บเปลี่ยนออกวันนี้แหละลิเวอร์ต้องอย่างเงี้ยแหละครับขุนคนพวกเก่าๆตอนนี้เฟอร์มิโน่ลงมาแทนดีอาร์นะครับคงดีอาร์คงหมดก็สงสารจริงดีอาร์มันไม่ไหวจริง มันบุกตลอดไม่ได้ครับแล้วแม่งยังเหลืออีกโหดีอาร์นี่ลงมา 3-4 แมตช์ติดๆเลย มันก็น่าสงสาร ผมว่าแล้วลิเวอร์จะจัดเต็ม90นาทีผมคิดทั้งหมด90นาทีอะลิเวอร์คงแบบ ผมคิดว่าเขาจะเอายังไงว่าถ้าเรากะจะแพ้ชนะ90นาทีถ้า90นาทีชนะไม่ได้ผมว่าแล้ว คล็อปก็คือคนนี้ก็เปลี่ยนตามเกมเลย แก้เกมหน้างานเอา
ซีเยกเปิดแล้วมีตัวเข้าฮอสโอ้โหเทรนครับสกัดไม่ได้นิดเดียวครับลูกนี้คริสเตียนพูลิซิชเกือบที่จะเข้าฮอสได้ครับ
ลิเวอร์นี่นั่งเก่งครับ คือตอนนี้รู้เด็กลิเวอร์รู้น่าจะรับสภาพรู้ว่า
เดียวครับการเปิดของฮาคิมซีเยกตัวครับลูกนี้
ตอนนี้น่าจะเป็นรองเพราะดิอาร์ออกเฟอร์มิโนลงมาติปเข้าแล้วก็
ฝั่งขวาครับโยกเข้าซ้ายแล้วตัดมาเลยครับวิ่งตัดหลังเจอ
เอาฟันไดออก
ลิเวอร์พูลไม่สามารถแย่งบอลแล้วเล่นได้นะครับแล้วลุยแบบนี้เนี่ย
ลิเวอร์พูลโดนกดเลยครับตอนนี้
ลุ้นกว่าเตะมุมอีกนะด้านข้างเปิดโถงมาแล้วมงเช็ดออกหลังไปครับโดนใครว่าเหมือนโดนลิเวอร์พูลนะเตะมุมครับเตะมุมของเชลซี
โอ้เชลซีจะได้เตะมุม 2-3 ครั้งติดกันเลยครับ
เจอมาติดครับสกัดออกหลังไป
ชิบหายแล้ว
เตะมุมประตูของลิเวอร์พูลนะครับ
ลิเวอร์โดนบุกยับ เจ็ดแมว
ตีอาโก้ให้เฮนโดสายหยอดมาก็บงสกัดได้อีก15 นาทีครบผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษเอาละอัสปริกวยต้าเปลี่ยน2ครับ
จบครึ่งแรก
พูลิซิชถูกเปลี่ยนออกแล้ว
เอาพูลิสิตตอนนี้เชลซีเป็นพูลิสิตออกลอฟตัสชีกลง
เจ้าถิ่น ยกขึ้นมาซ้ายให้กับฮาคิมซีเยกครับซีเยกสับขาหลอกลุยมาสุดเส้นแล้วโอ้โห
แม่งบุกไม่พักเลยไอ้เหี้ยเชลซี
ยอดเยี่ยมนะคริสเจมส์แล้วอ้าวเนี่ยฮะเมื่อกี้อย่างที่บอกครับว่าโรเบอร์สันมีอาการครับ ลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยนครับคอสตาซิมิคาสลงโอ้โหตอนนี้แนวรับลิเวอร์พูลนี่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเยอะเลยครับ
ตอนนี้ แอนเดอร์สันเรื่องการไม่ดีเริ่มล้าก็น่าจะแบบว่าไม่หมด
แล้วอย่าไปเก็บนะไม่รู้ว่าสปริงที่ตั้มพยายามให้นั่นแหละ
สภาพ แอนเดอร์สันนะว่าน่าจะหมดหรือว่าก็อาจจะมีอาการตอนนี้ก็เปลี่ยนแอนเดอร์สันออกเอาคอสตาชิมิการลงมา
เนี่ยบอกว่า
ลิเวอร์เหี้ย
มือเป็นลิเวอร์พูลเจนเลย
ลิเวอร์พูลตอนนี้ยับเยินมากลูก
ซึ่งมันก็
ตัวหลักตอนนี้อยู่มานั่งสำรองคุณหมดแล้วลิเวอร์
ไม่เอาล้าครับเอาปูด้วยไว้นะสุด
เดินถึง5 นาทีสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลหมดรับสภาพแล้วตอนนี้
เชลซีเตรียมเปลี่ยนอีกหนึ่งคนนะครับลอสบาร์คลีย์ครับ
เหลือ3 นาที ใครแทนเราต้องชี้ตอนนี้มีคนแทนเราต้องชี้
โอ้โห คือลอตเตอร์ชีเพิ่งลง
เราต้องชี้เพิ่งลงมาแล้วก็แทนออกเราต้องชี้
คือถ้าไม่เจ็บก็คือแบบ ลอตเตอร์ชีกินกันไม่ลงอีกแล้วครับผมขอปิดเวลานี้เลยแล้วกัน
จุ ดโทษ ลิเวอร์กับเชลซีกินกันไม่ลงลิเวอร์ ทีมเลยครึ่งหลัง ลิเวอร์รับสภาพแล้วตอน
แรกครับ
เชลซียิงก่อนนะครับตอนนี้ ยิงจุดโทษก็เชลซีได้ก็ไม่เป็นไรลิเวอร์คือหมดแผงแล้วตัวยิง
เริ่ม แรกครับเป็นมาคอสอลอง
คิดว่าน่าจะ5คนแรกก็น่าจะรู้ผลนะแล้วตอนนี้คิดว่าน่าเอียงไปทางเชลซีครับเชลซีเหมือนเปลี่ยนตัวเอาตัวเดายิงลงมานั้นเลย
วิ่งมายิงแล้วก็ไม่พลาดครับคนแรกเชลซีเข้าครับ 1-0 ครับขึ้นนำไปก่อนครับติดดู
ลองโซ่ยิงแรก ลองโซ่ได้ เชลซีนำไว้
แล้วก็เป็น
ลิเวอร์พูลเจมิลเนอร์
โยนไม่ถูก
พอวัดได้
เข้าครับ
มิลเนอร์ยิงเซฟได้แต่ลูกมันปิ้งเข้ามิลเนอร์
ถูกแล้วครับมือของใคร้แล้วแต่ไม่สามารถปัดให้มันออกนอกครับ
เฮ ย เสียวเว้ย ลิเวอร์กับนี่เข้าทั้งคู่นะ 1-1 แต่มิลเนอร์โดนปัดได้แต่ยังเข้าอยู่
ชนเสาครับบุ้ยไม่เข้าครับลูกนี้ยิงชนเสาครับ
เอ้า เชลซียิงไม่เข้าครับเย็นเลย เชลซียิงชนเสาครับ
ดูอาร์เมดี้ครับได้เปรียบหรือไม่ได้เปรียบอยู่ที่ลูกไปครับลูก
โอ้ยเตโก้ยิงเข้าครับ
หน้าขาหลอกไปอีกทางครับ
ตอนนี้กำไรหนึ่งลูกครับ
2-1 ครับผ่านไปฝั่งละ2คนตอนนี้
ผ่านสองฝั่งละ2คนลิเวอร์ยิงเข้า2คนเชลซียิงไม่เข้าคนหนึ่งนะครับ
เป็นครับ
คนที่3เชลซีนะลิสเจมส์ยิงเข้าครับเนี่ยลูกคนที่3เชลซียิงเข้านะ
ไม่ ยิง
แล้วก็ลุ้นคนที่3ของลิเวอร์พูลจะยิงเข้าไหม
โต้ครับ
ฟิมิโน่ไอ้เหี้ย ฟิมิโน่ยิงคนที่3ไม่ได้ลงสนามตั้งนานแล้ว
ครับ
เอาเข้าครับเกือบเซฟได้ไม่ได้เกือบเซฟได้ครับแต่เข้าอีกแล้ว
ยึกยักครับ
ลอร์ดบัคลี่
เสียงส่งสัญญาณบาร์ลียิงเต็มข้อเข้าไปเลยครับตีเสมอเป็น 3-3 ครับ
อ้าวบักเชลซีก็ยิงเข้านะครับตอนนี้ก็ลิเวอร์พูลกำไรหนึ่งลูกต่อตอนนี้ลิเวอร์พูลยิง น้อยกว่าหนึ่งคนตอนนี้ก็ยิงเพื่อ ถ้ายิงเข้าก็ถือลิเวอร์พูลนำหนึ่งลูกนะ
คนที่4ของลิเวอร์พูลครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
เทนคนที่สี่เทนคนที่สี่ของลิเวอร์พูลนะ ถ้ายิงเข้าก็คือลิเวอร์พูลก็จะนำ ลูกหนึ่ง
เดี๋ยวแก้กันเรื่อยๆ
เทน
4-3 ตอนนี้ความได้
ยิงเข้า
ของลิเวอร์พูล
ลิเวอร์หรือคนสุดท้ายถ้ายิงเข้าลิเวอร์ชนะ
ยิงมาที่คนที่5ของเชลซี
ถ้าปัดได้ชนะเลย จอร์จินโญ่ยิงคนสุดท้ายครับลูกที่5
จอร์จินโญ่วิ่งมายิงแล้วก็ไม่พลาดครับเอาครับเชลซีตีเสมอได้ครับ
ไอ้เชี่ยมาเน่ยิงคนสุดท้ายครับ
นั้นแล้วครับ
มัน คือยิงเข้าหมดเชลซียิงไม่เข้าคนหนึ่งลิเวอร์พูลยิงเข้าหมดลิเวอร์พูลคนสุดท้ายก็คือมาเน่ครับยิงเข้าคือแชมป์เลยครับ ลุ้นนี่อ่ะ เครียด โอ้โหแล้วเมนดี้กับเลนดี้กับมาเน่คือทีมชาติเดียวกันด้วยครับก็คือรู้ตำแหน่งการยิงทั้งคู่ไอ้เหี้ย โคตรดับว่ะ ไอ้เหี้ยเมนดี้เซฟได้ เมนดี้เซฟได้ เรียบร้อยครับตอนนี้ ลิเวอร์ เรากุมความได้เปรียบแล้วเราทำไม่ได้ครับก็น่าจะมีสิทธิ์ ตอนนี้เชลซีก็กลับมาเสมอลิเวอร์พูลเชลซีคนแรกยิงเข้าไปแล้ว คนที่สอง นะเป็น โจต้ายิงจุดโทษนะถ้าโจต้ายิงไม่เข้าคือแพ้ตอนนี้คือลุ้นตัวตัวแล้ว โจต้ายิงเข้า เอาเซฟได้เซฟได้ ลิเวอร์เซฟได้
เอาละครับ
เอาแล้วลิเวอร์ซอนเซฟได้ซอนเซฟได้ครับ เขานี้คือลิเวอร์พูลยิงเข้าชนะเลย ใครยิงลิเวอร์พูลใครยิง ซิมิกา7 ลูกเหี้ยโอ้ ซีวิการยิงตัดสินครับถ้าเข้าชนะถ้าไม่เข้าคือเล่นกันต่อเฮียแชมป์วะ
แต่สับตัวแดงเขาจะชอบมีอารมณ์ ถ้าเซฟได้
เลือกข้างตัวเองแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับ
แชมป์ลิเวอร์แชมป์ ลิเวอร์แชมป์แชมป์
สัญญาณแล้ว และซิมิคาสวิ่งมายิงเรียบร้อยครับผมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เอฟเอ
เย้ แชมป์ไอ้เขาอะ
ครับผมจากคอสตาซิมิคาสผู้
ชีวิตขาด
เอาอีกแล้วครับ
สองถ้วยก็ปีนี้สองถ้วยครับสองแล้ว double แชมป์รอแล้วอย่าลูก
เรียบร้อยครับลิเวอร์พูล
แชมป์
คว้าแชมป์เอฟเอคัพครับ
แชมป์สองถ้วย
สมัยที่ 8 นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ
เกมนะครับ
double แชมป์แล้ว
สองแชมป์นะ
เกมแบบนี้นะ
ผมแชมป์แล้ว
ต้องเชื่อนะเชื่อต้องเชื่อ
สามทางอย่าแยกกันอย่าแยกกัน
น่าเห็นใจผู้แพ้นะครับ
ยินดีกับลิเวอร์พูลก่อน
ลิเวอร์พูลนะ
ใส่ความใจกับแมน เชลซีทำยังไงก็ ลงทีมลิเวอร์พูลคือหมดแล้วหมดแรงจริงนี่ชนะคือแบบ ดีใจครับ
ที่ลิเวอร์พูลคว้าดับเบิลแชมป์
double แชมป์ในรอบกี่ปีปี 2000จำได้